ที่เห็นนี่คือก้อนหยกดิบ หยกดิบก็คือหยกที่ยังไม่ผ่านการเจียระไน ยังไม่ผ่านการปรุงแต่งอะไรทั้งสิ้น อันนี้คือหยกเจไดต์ TYP-A หยกนี่จะแบ่งออกเป็น3 type หรือ3ชนิด3ประเภท ไทป์ A ก็คือหยกที่เป็นหยกธรรมชาติโดยสมบูรณ์เลย คือไม่มีการปรุงแต่งทั้งสีและก็เนื้อ ส่วนไทป์ B จะมีการปรุงแต่ง เนื้อที่มันเป็นหินเป็นทรายอยู่ เขาก็จะเซาะออกกัดออกแล้วก็เติมแต่งใส่เข้าไปให้มันเต็ม นี่เป็นไทป์ A หมดเลย ก้อนนี้ก็3โล หนัก หนักมาก นี่ขนาด3โลนะก้อนนี้ นี่คือเนื้อใน เนื้อในของหยก ก้อนนี้